มาจ้าใครที่มีปัญหาปากดำปากคล้ำปากแห้งแตกลอกเป็นขุยคุณพี่มากด Mesio Baby Lip Balm ไปได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือเป็นงานลิปแบบว่าเนื้อเจลกึ่งเซรั่มนะคะ เปลี่ยนสีตามค่า pH แล้วที่สำคัญคือบำรุงปากอมชมพูริมฝีปากอวบอิ่มไม่แห้งแตกเป็นขุยแน่นอน ราคาลดเยอะลดจึ้งมากแม่ วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่แท่งละ 89 บาท จากราคาเต็ม 159 บาท ใครไม่อยากจ่ายราคาเต็มวันนี้กดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลน์ได้เลย ใครกดไม่ทันน้องบอกเลยคุณพี่ จ่ายราคาเต็มแน่นอน ใครกดไม่ทันจ่ายราคาเต็มได้แน่นอนคุณพี่จ๋าวันนี้ลดเยอะมาก เหลือแค่แท่งละ 89 บาท หรือใครอยากได้ทั้ง 3 แท่งเลยนะคะ 3 สีเลย วันนี้มีโปรสุดคุ้มให้ด้วยคุณพี่ 3 สี 3 แท่งจากราคาเต็ม 390 บาท พี่ๆจ่ายเพียงแค่ 199 บาทแม่ตกแท่งละ 60 บาท คุ้มสุดเลยสุดแล้วที่สำคัญมีคูปองจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ สั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องจะส่งให้เลยแม่ กรุงเทพปริมณฑลรอไม่เกิน 3 วันถึงแน่นอน ส่วนต่างจังหวัดรอไม่เกิน 3-4 วันถึงแน่นอนแล้วแต่พื้นที่ขนส่งนะคะ มีเก็บเงินปลายทางไหมคะ มีค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่สามารถสั่งซื้อในไลฟ์ตอนนี้ได้เลยเลือกชำระเงินปลายทางกันไปได้เลย ใครสั่งตอนนี้ราคาจะล็อกอยู่ที่ 89 บาท หรือว่า 3 แท่งตกแท่งละ 60 บาทเท่านั้น ใครจ่ายเงินแล้วแบบว่าราคาดิดเด้งไปเป็นราคาเต็มแปลว่า flash sale หมดนะคะ คุณพี่ไม่ต้องเสียใจ เอาดีๆไซส์ใหญ่จุใจ 20 กรัมวันนี้ก็คือคุ้มสุดแล้วแม่ ไม่มีใครทำลิปไซส์ใหญ่ขนาดนี้แน่นอน ใครที่มีปัญหาเนาะแม่เนาะปากแห้งปากแตกปากลอกทาลิปแล้วแบบอุ้ยเป็นขุยไม่น่ามองไม่มั่นใจคุณพี่กด Baby Lip Oil ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ Mesio Baby Lip Balm ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ ให้ finish look ปากฉ่ำตลอดทั้งวัน ทาทับลิป matte ได้นะคะ ได้ลุคปากฉ่ำจ้าไปเลยแม่จ๋านะคะ ไม่ตกร่องเนื้อบางเบาสบายปากจุบไม่หลุดนี่นะคะ พกพาง่ายด้วยทั้ง 3 สีสวยหมดเลยคุณพี่ขาเลือกไม่ถูกกดไปเลย 3 แท่งวันนี้เหลือแค่แท่งละ 60 บาทเท่านั้น จะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ใครไม่เห็นตะกร้า flash sale พิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะ ใครที่อยากได้แบบปากอวบอิ่มนี่เหมือนฉีดฟิลเลอร์นะคะ คุณพี่ซื้อเมซิโอ Baby Lip Balm ไปใช้ได้เลย วันนี้ 3 แท่งเหลือแท่งละ 60 บาทเท่านั้นคุ้มสุดไรสุด ขนาดเท่าไหร่จ๊ะ 20 กรัมเลยแม่ สีสวยสีจึ้งมากบอกเลย หรือว่าแบบน้องๆหนูๆวัยรุ่นคุณพี่นี่วัยรุ่นกดไปใช้ได้เลย ตัวนี้คือทาไปโรงเรียนได้ครูจับไม่ได้แน่นอนเพราะว่าได้สี stain สีแบบธรรมชาติมาก มี 3 สีเลยสีชมพูสีส้มพีชสีแดงเชอรี่สวยจึ้งทั้ง 3 สีเลย วันนี้โปรสุดคุ้ม 3 แท่งเหลือแท่งละ 60 บาทจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินระวังราคาจะได้ไม่เป็นราคาเต็มนะคะแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ นับถอยหลัง 5 ออเดอร์สุดท้ายใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ รีบชำระเงินได้เลย เพราะว่าจะปรับราคาหน้าไลฟ์แล้วค่ะ จากราคาเต็ม 390 บาท วันนี้จ่ายเพียงแค่ 199 บาทได้ไปถึง 3 สี 3 แท่งเลย ใครยังไม่ชำระเงินตอนนี้ต้องรีบด่วนๆเลยนะจ๊ะ